สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกับน้ำค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เป็นวันที่ 28 เดือน ตุลาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จริงๆแล้วเป็นวันเกิดของทิยาเนาะค่ะเนาะ น้ำก็เฮ็ดเค้กวันเกิดเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะ ทิยาครบ 12 ปี ก็เฮ็ด เค้ก ช็อกโกแลตแล้วก็เค้กกล้วยหอม เนาะค่ะเนาะเค้กกล้วยหอมก็คือเค้กที่ทิยาอยาก ได้อยากกินเนาะค่ะเนาะก็เลยเฮ็ดให้ทิยา แล้วก็จริงๆกินข้าวแลงแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆบ่ได้มีพิธีรีตองอิหยังหลายดอกค่ะเพื่อนๆก็ เนื่องจากว่า มันก็มีข่าวร้ายมาก่อนข่าวดีเนาะค่ะเนาะก็อย่างที่น้ำจะ ได้บอกเพื่อนๆไปเนาะค่ะเนาะว่าเดี๋ยวเกิดอิหยังขึ้นเดี๋ยวน้ำจะเว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงเด้อเพื่อนๆเด้อตอนนี้ยายเหม่งเราก็เฮ็ด เฟรนช์ฟรายเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเฟรนช์ฟรายอยู่ <laughs> กินข้าวบ่อิ่มว่าซั่นเด้ ว่าจะเฮ็ดเฟรนช์ฟรายเพิ่มก็เลย ก็เฮ็ดเฟรนช์ฟรายเนาะค่ะเนาะก็ว่ายายเหม่งเราเฮ็ดเฟรนช์ฟรายแต่ว่าน้ำอาจจะบ่กินหรอกค่ะน้ำกินข้าวแล้วน้ำเฮ็ดลาบเนาะค่ะลาบสุกเนื่องจากซื้อเนื้อมาตั้งแต่มื้อวานแล้วจริงๆว่าจะเฮ็ดลาบเนื้อแต่ว่ามันบ่ค่อยอยากนะแม่เพื่อนๆก็เลยบ่เฮ็ดแล้วก็เลย จะกินเนื้อสดก็เลยมันบ่ได้เป็นเนื้อสดเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่กล้ากินเพราะว่า มันบ่สดแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็เลยเฮ็ดลาบสุกพอเฮ็ดลาบสุกแล้วมันก็บ่แซ่บคือลาบดิบเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ตอนนี้ก็อยู่บ้านหลังเก่าอยู่เนาะค่ะพวกน้ำเช่าสองหลังเนาะเพื่อนๆเด้อ ยังเดี๋ยวน้ำจะเว้ารายละเอียดให้เพื่อนๆฟังเป็นหยังคือเตเช่าสองหลังเนาะค่ะเนาะ รายละเอียดเดี๋ยวน้ำจะเว้าให้เพื่อนๆฟังอีกเทื่อมื้อนี้เป็นวันเกิดลูกสาวน้ำก็เลยบ่อยากแบบดราม่าอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มันผ่านเหตุการณ์ที่มัน รู้สึกว่าเสียใจกันทุกคนในครอบครัวน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ค่อยมีกระจิกกระใจที่จะเฮ็ดงานวันเกิดพอปานใดเนาะค่ะเนาะจริงๆแล้วมื้อนี้เป็นวันเกิดของทิยาแล้วก็มื้ออื่นเป็นวันเกิดยายเหม่งเด้อเพื่อนๆยายเหม่งเลาบ่เฮ็ดเนาะค่ะบ่จัดงานวันเกิดเพราะว่าเลา รู้สึกว่าเลาบ่พร้อมที่จะจัดงานวันเกิดปีนี้เนาะค่ะเนาะเนื่องจากการเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ก็เลย เฮ็ดเฉพาะให้ทิยาเนาะค่ะเนาะเอ้า เฟรนช์ฟรายของพ่อใหญ่เหม่งก็ท่าอีกประมาณ15นาทีน้ำก็บ่รู้ว่าแม่นน้ำเฮ็ดเด้อเพื่อนๆยายเหม่งเลาเป็นคนเฮ็ด ตอนนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ ดังไฟนะคะเนาะ <laughs> ดังไฟฟิงนะคะ ก็น้ำก็ ฮะ อันนี้ก็เป็นซี้นหลอดเนาะค่ะ น้ำเฮ็ดซี้นหลอดไว้ เนื้อที่ว่าจะเอามาเฮ็ดลาบแล้วไหมคะ น้ำก็เลยเฮ็ดไปหน่อยเดียว ลาบก็เลยเฮ็ดหน่อยเดียว เนื้อมันงามแหมเพื่อนๆ สิหั่นถิ่มกะมันดำอะ สิหั่นถิ่มก็เสียดาย ก็เลยเอามาเฮ็ดซี้นหลอด ซี้นหลอด บ่มีแดดให้ตาก ก็ตากในเตาอบเอาเนาะค่ะเนาะ อ่ะ นั่นล่ะค่ะ อ่ะ บัดนี้ก็จะหันสิ บ้านก็ฮกๆ เด้อเพื่อนๆ เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้แล้วก็บ้านก็ฮกเนาะ อ่ะ จั่งใดเดี๋ยวน้ำจะอัปเดตชีวิตให้เพื่อนๆ ฟังอีกเทื่อนึงเด้อเพื่อนๆ เด้อ
Anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire,
Sérieux.
Joyeux anniversaire.
Peux souffler?
Oui, vas-y. Fort, fort.
Et
Et
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เป็นวันศุกร์ โนเอบ่ได้ไปโรงเรียน เพราะว่าโนเอบ่สำบายเนาะค่ะเนาะ น้ำไปฮับโนเอมื้อวานนี้ตอนเที่ยงเนาะค่ะ คุณครูเขาโทรมาบอกว่าลูกชายน้ำบ่ค่อยสำบาย ก็เลยให้ไปฮับว่าซั่น น้ำก็เลยไปฮับเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็พวมสิเที่ยงค่ะเพื่อนๆ กำลังสิพากันกินข้าว กินข้าวเที่ยงเนาะค่ะ กินแนวเหลือตั้งแต่มื้อวาน วันก่อนเนาะค่ะ แช่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ เป็นลาซานญ่า น้ำเฮ็ดลาซานญ่าเนื้อ เป็นเฉพาะตัวนี้จะเป็นเฉพาะเนื้องัวเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เอาเนื้อหมูผสม จริงๆ แล้วถ้าเอาเนื้อหมูผสมนะ มันจะนุ่มกว่ากันเนาะค่ะเนาะ น้ำบ่ได้ซื้อเพราะว่าน้ำเอาแต่เนื้อมันก็หลายแล้วจั่งซี้นะ น้ำก็เลยบ่ได้ซื้อเนื้อหมูเนาะค่ะเนาะ ก็กินข้าวเที่ยงกันค่ะ อยู่กันสองคน ยายเหม่งลาวก็ไปทำงานเนาะค่ะเนาะ น้ำจะ <coughs> มาเว้าให้เพื่อนๆ ฟังเนาะค่ะ ในเดือนที่แล้วเป็นเดือนตุลาเนาะค่ะเนาะ เป็นเดือนตุลากะอย่างที่บอกว่าย่าของน้ำได้เสียชีวิตในเดือนตุลา แล้วกะเดือนตุลานี่เป็นวัน จริงๆ แล้วเป็นวันเกิดย่าเนาะค่ะเนาะ เป็นวันเกิดย่า เป็นวันเกิดที่ย่า แล้วก็เป็นวันเกิด พ่อใหญ่เหม่งเนาะค่ะเนาะ ย่านี่เกิดวันที่ 7 ตุลาเนาะค่ะ ย่าเกิดวันที่ 7 แล้วก็ผ่านวันเกิดไปได้ 3 มื้อเนาะค่ะ ย่าก็เสียชีวิตเนาะค่ะ ย่าน้ำเสียชีวิตในอายุ 80 ปีเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ที่ย่าเกิดวันที่ 27 เดือนตุลา เอ้ย วันที่ 28 เดือนตุลาเนาะค่ะเนาะ โนเอเกิดวันที่ 27 น้ำก็เลยสับสนนิดหน่อย ที่ย่าเกิดวันที่ 28 ตุลาเนาะค่ะ พ่อใหญ่เหม่งเกิดวันที่ 29 ก็คือห่างกันมื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ น้ำก็จะบอกว่าวันเกิดพวกน้ำก็บ่ได้จัดอิหยังเนาะค่ะเพื่อนๆ น้ำมีคลิปตั้งแต่ต้นคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่าพวกน้ำเฮ็ดเค้กสองอัน จริงๆแล้วเฮ็ดให้ยายเหม่งอันหนึ่ง เฮ็ดให้ที่ย่าอันหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่ยันลาวบ่เป่าเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่เหม่งลาวบ่เป่าเค้ก ลาวบ่ได้อยากเฮ็ดงานวันเกิดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยก็ตามใจลาว ก็แต่ว่าเฮ็ดให้ลูกเนาะค่ะเนาะ ยายเหม่งลาวก็บ่เอาของขวัญ บ่เอาอิหยัง บ่เป่าเค้ก บ่เฮ็ดงานวันเกิดอิหยังเนาะค่ะเนาะ ก็จริงๆนะ วิดีโอที่พวกน้ำเฮ็ดงานวันเกิดนี่เป็นบ้านหลังที่พวกน้ำเช่าอยู่เก่าเนาะค่ะเนาะ น้ำจะ <coughs> มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบนี้เนาะค่ะ พวกน้ำนี่เช่าบ้านสองหลังนะเพื่อนๆ กินไปนำ พวกน้ำนี่เช่าบ้านสองหลัง ก็คือบ้านหลังเก่าก็ยังเช่าอยู่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเนื่องจากพ่อใหญ่ยันลาวเฮ็ดบริษัทแม่นบ่คะ บริษัทก่อสร้าง บัดนี้อุปกรณ์ลาวหลายเพื่อนๆ เครื่องไม้เครื่องมือ แนวผสมปูน ไม้ เหล็ก อิหยังมันหลายเนาะค่ะ ปูน ซีเมนต์ แล้วก็บล็อก อิหยังมันก็หลาย บ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านที่มีโรงเก็บรถ โรงเก็บของใหญ่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยตัดสินใจที่จะอยู่นั่น อีกอย่างแล้วบ้านหลังนั้นมันมีหม่องให้ไซอยู่เนาะค่ะเนาะ บ้านหลังนี้มันบ่มีหม่องให้ไซอยู่เพื่อนๆ แล้วเหตุหยังเป็นหยังน้ำคือต้องย้ายมาอยู่เนาะค่ะเนาะ <coughs> น้ำจะบอกกับเพื่อนๆว่า น้ำนี่ทนพฤติกรรมของเจ้าของบ้านบ่ไหวแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ คือเจ้าของบ้านเนี่ยจะมาบ้านน่ะ จะเข้ามาเกือบทุกอาทิตย์น่ะ บางเทื่ออาทิตย์หนึ่งก็ คันลาวบ่เข้ามาก็จะมีคนมาเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่ข้างบน แล้วก็เสียงดังเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คนผ่านไปผ่านมาบ้านน้ำน่ะแบบตลอดเนาะค่ะเนาะ ตลอดเป็นระยะเวลา 1 ปีเต็มแล้วเนาะค่ะเนาะ อีกอย่าง ไฟฟ้าที่เพิ่นเฮ็ดงานก่อสร้างก็ใช้บ้านน้ำ แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า ฉันจะต่อน้ำ คือจะต่อออกมาจากบ้านน้ำ แล้วก็เพิ่นบอกว่าให้ ให้แบ่งกันจ่ายจั่งซี้แหมค่ะเพื่อนๆ เข้าใจบ่ ให้แบ่งกันจ่าย ไฟคือกันจ้ะ ให้แบ่งกันจ่าย ผู้ใดใช้เท่าใดก็สิแบ่งกันจ่าย น้ำเลยบ่โอเคเนาะค่ะเนาะ น้ำบ่โอเค ยายเหม่งลาวสิโอเคบ่โอเค แต่ว่าลาวบ่มีทางเลือก เพราะว่ามันหาหม่องเช่าที่มันเป็นหม่องเก็บของบ่ทันได้ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะยายเหม่งก็เลยอยู่นั่น น้ำนี่บ่อยู่เนาะค่ะเนาะ น้ำนี่บ่ทนแล้ว น้ำมันเหลือที่จะทนแล้วเพื่อนๆ น้ำเชื่อบ่ว่าน้ำ หลังจาก <coughs> น้ำเสร็จจากเลิกงานแม่นบ่ น้ำเข้าไปบ้านจั่งซี้ ก็จะมีคนแบบสี่ห้าหกคนน่ะ ย่างผ่านบ้านน้ำ มันมีบันไดเดียวแม่นบ่เพื่อนๆ ก็ย่างผ่าน ย่างขึ้น ย่างลง มีรถ คือบ่แม่นบ้านน่ะ คือบ่แม่นบ้าน น้ำ ความส่วนตัวบ่มีเลยเนาะค่ะเนาะ น้ำ มันจะมีเดิ่นอิหยังที่น้ำก็บ่สามารถที่จะไปเฮ็ดอิหยังได้ เพราะว่ามันมีคนย่างขึ้นย่างลงตลอดเวลา บ้านนี่น้ำก็ปิดตลอดเด้เพื่อนๆ เพราะว่ามันหนหวยได้ไหมเพื่อนๆ มันบ่เป็นส่วนโตน่ะ ทุกคน เขาจะผ่านประตูบ้านน่ะ ผ่านไปผ่านมา ผ่านสองประตูเลย ประตูหนึ่งเป็นประตูห้องครัว ประตูหนึ่งเป็นประตูห้องนั่งเล่นแม่นบ่คะ เป็นประตูใหญ่บานใหญ่อะ เขาก็จะผ่านไปผ่านมา อีกอย่างบ้านหลังนั้น พวกน้ำบ่สามารถที่จะเจาะรูได้ บ่สามารถที่จะ เขาเอิ้นว่าผ้าม่านน่ะ บ่สามารถติดผ้าม่านได้ เพราะว่าในสัญญาเขาบอกว่า บ่ให้เจาะรูอิหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะเนาะ <laughs> เฮ็ดได้ดีที่สุดก็คือการปิดบานประตูเนาะค่ะเนาะ ก็น้ำก็ปิดบานประตู เพื่อที่จะได้อยู่แบบส่วนโตเนาะค่ะ แล้วบัดนี้ต้นมงต้นไม้น้ำก็ตายหมดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ มันเป็นความลำบากใจนะเพื่อนๆ ลำบากใจ บัดนี้เจ้าของบ้านบอกว่า ฉันสิต่อน้ำจากบ้านเธอ น้ำเลยบ่โอเคเนาะค่ะเนาะ บ่โอเค บ่โอเค เธอสิไปเฮ็ดจั่งใดก็ได้ แต่ฉันบ่ให้ต่อน้ำบ้านฉัน แล้วก็ฉันบ่ให้ใช้ไฟบ้านฉันแล้ว เพราะว่าเธอบ่เคยจ่ายค่าไฟอิหยังให้ฉัน บ่เคยจ่ายค่าไฟปีหนึ่งแล้วเพื่อนๆ บ่เคยจ่ายค่าไฟให้พวกน้ำจักบาท น้ำก็เลยว่าน้ำบ่โอเคจักอย่าง บ่โอเคทั้งไฟ บ่โอเคทั้งน้ำเนาะค่ะเนาะ ลาวเลยบอกว่า ฉันสิฉีกสัญญาเช่าบ้าน แล้วเลยว่าฉีกเลย พวกน้ำบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดเลย ฉีกไปเลย น้ำเลยบอกว่าจั่งซี้ อยากฉีกก็ฉีกเลย น้ำเลยว่าจั่งซี้ จะบอกเลยนะเพื่อนๆว่าบ้านหลังนั้นบ่เคยมีความเป็นส่วนโตเลยเนาะค่ะ มื้อดีคืนดี ฉันอยากได้โรงรถโรงหนึ่ง เจ้าของบ้านบอก เพราะฉันจะเก็บของ น้ำเลยบ่ให้ น้ำบ่ให้เนาะค่ะเนาะ น้ำบ่ให้ เพราะว่าน้ำเช่าทุกอย่างแล้ว จะมาขอนั่นขอนี่ ได้คืบสิเอาศอกค่ะแม่เพื่อนๆ น้ำเลยว่าน้ำบ่เอา น้ำเลยย้ายออกมา น้ำมาย้ายอยู่บ้านหลังนี้ จริงๆแล้วพวกน้ำก็เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ กับบ้านหลังนั้นก็เที่ยวไปเที่ยวมา จริงๆแล้วน้ำสะดวกที่จะอยู่นี่ เพราะว่ามันใกล้โรงเรียนลูก แล้วก็มันก็ใกล้หม่องทำงานน้ำ น้ำบ่ต้องขับรถผ่าความหนองความหนาวจั่งซี้นะ บ่ได้ลำบากคือแต่กี้เนาะค่ะเนาะ แต่จริงๆก็ผ่านไปผ่านมาคือเก่าล่ะ บางเทื่อเสาร์อาทิตย์ก็ไปนอนพุ้น แล้วก็บางเทื่อเสาร์อาทิตย์หนึ่งก็มานอนนี่ แต่ว่ายายเหม่งลาวบ่ค่อยมักบ้านหลังนี้ดอกค่ะ เพราะว่าลาวว่ามันน้อย Tu tout fini?
Oui.
ลูกชายน้ำกินหมดแล้ว น้ำคาแต่เว้า หืม อ่ะ Tu fais sale?
Oui.
กินลาซานญ่า <coughs> เพิ่นเฮ็ดซอสบักเขือเทศตกใส่เสื้อ น้ำบอกว่ากินระมัดระวังแน่ <coughs> ตกใส่เสื้อแล้วมันซักออกยากเนาะค่ะเนาะ น้ำเฮ็ดชั้นหัวกะแล้วเนาะค่ะเนาะ กับโนเอ จริงๆหิมะตกได้มื้อเช้านี่เพื่อนๆ บ้านน้ำกะ <coughs> บ่ทันได้มีอิหยังหลายดอกค่ะ ก็คือเก่านั่นล่ะ ของนิดๆหน่อยๆ หม่องตั้งโทรศัพท์ คุยกับเพื่อนๆ ตอนนี้อากาศก็หนาวแล้วเนาะเพื่อนๆ อากาศหนาวแล้วก็เปิดเครื่องทำความร้อนแล้ว ปกติจ่ายหน้าร้อนนี่ก็จ่ายค่าไฟอยู่ที่ประมาณบ่เกิน 50 ยูโรเนาะค่ะเนาะ บัดนี้พอหน้าหนาวแล้ว <coughs> น่าจะคูณ 3 คูณ 4 ไปเนาะค่ะเนาะ คิดว่าเดือนนี้นะ น้ำน่าจะจ่ายประมาณ 300 ยูโรเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน้ำเปิดเครื่องทำความร้อนที่มันอยู่พื้นเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นว่า chauffage au sol ก็คือมันเครื่องทำความร้อนที่มันขึ้นมาจากพื้นเนาะค่ะเนาะ มันเป็นอาจจะเป็นแบบเทคโนโลยีใหม่ที่เจ้าของบ้านหลังนี้เขาเจ้าเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ยายเหม่งบอกว่ามันค่อนข้างดี เพราะว่ามัน ถามว่าประหยัดไฟน้ำบ่รู้เนาะค่ะ เพราะว่าน้ำเพิ่งเปิดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าค่าไฟกินไปแล้วมื้อละ 10 ยูโรเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพราะว่าน้ำมีแอปพลิเคชันในการเบิ่งว่าค่าไฟต่อมื้อมันเป็นเท่าใดเนาะ ก็คิดว่าน่าจะตกเดือนนี้น่าจะ 300 ยูโร <laughs> เอ้า 300 ก็ 300 เพราะว่ามันหนาว เฮาก็อยู่บ่ได้เด้เพื่อนๆ <coughs> นั่นล่ะค่ะ น้ำก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟัง แล้วก็ว่างานวันเกิดปีนี้ก็บ่มีผู้ใดแฮปปี้เนาะค่ะเนาะ บ่มีผู้ใดแฮปปี้ แล้วก็สภาพจิตใจน้ำนะดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ดีขึ้นตั้งแต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าสภาพจิตใจน้ำแย่ เพราะว่าน้ำต้องดูแลยายยัน พ่อใหญ่ยัน พ่อใหญ่เหม่ง เพราะว่าลาวสภาพจิตใจลาวค่อนข้างที่จะแย่มากๆเลยเนาะค่ะเนาะ น้ำนี่หลังจากเผาย่าเสร็จนี่ สามีน้ำก็ซึมเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นคนโรคซึมเศร้าไปเลยประมาณ 2 อาทิตย์ น้ำก็ทำงานบ่ได้เลยเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าสามีน้ำมีความรู้สึกว่าสามีน้ำลาวบ่อยากมีชีวิตอยู่ต่อเนาะค่ะเนาะ ทุกคนต้องประคบประหงมลาว ต้องเบิ่งลาว ต้องบ่ให้ลาว สามีน้ำพยายามกินยานอนหลับ 16 เม็ดนะเพื่อนๆ แล้วก็ส่งเมสเสจมาหาน้ำ แล้วสามีน้ำบ่ได้ลงมาเด้เพื่อนๆ ตอนที่เผาย่าเรียบร้อยแล้ว สามีน้ำลาวขออยู่ต่อบ้านหลังนั้น บ้านหลังที่ย่าอยู่น่ะ อยู่ต่อ แต่ว่าน้ำต้องมาเฮ็ดงาน น้ำเฮ็ดงานได้อาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ น้ำมาเฮ็ดงานวันอังคาร พุธ พฤหัส วันศุกร์น้ำบ่เฮ็ดงานเลยเนาะค่ะ น้ำไปเฮ็ดงาน แต่ว่าน้ำเฮ็ดงานบ่ได้ เพราะว่าจิตใจน้ำบ่ได้อยู่หม่องทำงาน จิตใจน้ำไปห่วง ทุกคนโทรมาหาน้ำบอกว่าติดต่อสามีน้ำบ่ได้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ได้ บางคนโทรมาก็บอกว่าสามีน้ำอาการบ่ดีขึ้น หลายอย่างเนาะค่ะ น้ำก็เลยขอลางานจนฮอดทุกมื้อนี้น้ำก็บ่ได้ไปทำงานเด้เพื่อนๆ <coughs> แม้นสภาพจิตใจสามีน้ำดีขึ้นแล้วเนาะ ณ ตอนนี้ประมาณ 4 5 6 มื้อนี่ ประมาณว่าดีขึ้นแล้ว ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าน้ำก็บ่ทันได้เฮ็ดงาน บังเอิญว่าตอนนี้เจ้านายน้ำเพิ่นปิดโรงแรมเนาะค่ะ เพิ่นจะกลับมาประมาณวันที่ 19 เนาะค่ะ แต่ว่าน้ำนี่ต้องเริ่มไปเฮ็ดงานวันจันทร์ แต่ว่าบ่มีลูกค้าเนาะค่ะ แต่ว่าพวกน้ำต้องไปทำความสะอาดเพื่อจะรับลูกค้ามาตอนหน้าหนาวเนาะค่ะ ไปทำความสะอาดโรงแรมให้มันแบบเฮ็ด จัดการแบบเฮ็ดแบบให้สะอาดเรียบร้อยต้อนรับลูกค้าในช่วงคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ น้ำก็มาอัปเดตชีวิตให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็ช่วงนี้ก็ <laughs> บ่ได้แฮปปี้ กำลังจะแฮปปี้ขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ กำลังจะทำใจได้ทุกคน แต่ว่าน้ำนี่ทำใจได้แต่โดนแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าสามีน้ำยังทำใจบ่ทันได้ดีคัก ก็เบิ่งแยงกันไปเนาะค่ะเนาะ กับสามีน้ำก็ได้ ก็จั่งใดน้ำก็คิดว่าเพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพแล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินลาซานญ่าต่อค่ะ บ่ทันได้เคิ่งอยู่ <laughs> <laughs> บ๊ายบาย เฮ็ดเองเด้อค่ะ Quoi? Non, parle avec vidéo. น้ำบ่รู้ว่าน้ำเคยเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งไปลาซานญ่าเฮ็ดบ่ยากหรอกค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามันโดน <laughs> ใกล้จะเข้าคริสต์มาสแล้วเด้อเพื่อนๆเบิ่งแก้ว ต้นคริสต์มาสบ่ทันได้จัดเนาะค่ะเพื่อนๆบ่รู้ว่าจะเอาต้นคริสต์มาสมาจัดอยู่นี่หรือว่าเอาไปจัดอยู่บ้านยายเหม่งเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย